ความไม่ถูกต้อง ตามหลักทำนองคลองธรรม ไม่ยึดเนี่ยนะครับความจริง เป็นที่ตั้ง นำพาสู่ปัญหามากมาย จากกรณีเรื่องชั้น 14 ผมได้ฟังเนี่ยนะครับจากคุณวชระเพชรทองซึ่งได้ฟังจากคุณหมอ
ครับ
สามารถม่วงสิรินะครับแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ว่ากล้องในโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเสียทั้งหมด
ครับ
ผมไม่ได้ฟังด้วยตัวเองแต่คุณวัชระก็ยืนยันนะครับจากปากถ้อยคำของพลตำรวจตรีหรือพลตำรวจโท สามารถม่วงสิริ ทั้งหมดไม่ได้เกินความคาดหมาย และก็ไม่แน่ใจว่า ของราชทัณฑ์จะเป็นอย่างไร ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ คือการสร้างอารมณ์ความรู้สึก ให้ประชาชนเกิดความไม่สบายใจ แม้ว่าจะกล้าประกาศระเบียบ ราชทัณฑ์ อ้างกฎหมายปี 60 กฎกระทรวงปี 63 และก็ระเบียบราชทัณฑ์ 6 ธันวาคมปี 66 เนี่ย
ครับ
อดีตรัฐมนตรียุติธรรมปัจจุบันเป็นรองนายกก็ออกมายืนยัน ว่าอดีตนายกทักษิณเข้าคุณสมบัติทุกข้อ บัดนี้เมื่อล่วงเลยเกิน 120 วัน ทางกรมราชทัณฑ์ นะครับ จะต้องรายงาน มาอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อแจ้งให้ทราบ เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล เขาตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็อธิบายว่ายังไม่ได้รับรายงาน
ครับ
จากอธิบดีกรมราชทัณฑ์ แต่บัดนี้เนี่ยนะครับก็เข้าใจว่าการรายงานน่าจะเป็นที่ประจักษ์ ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับบ้านเมืองอยู่ในลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็คงจะมีหมอที่มีความกล้า เช่นเดียวกับรักษาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์ เช่นเดียวกับคุณหมอใหญ่ ซึ่งถือว่ามีความกล้าหาญอย่างยิ่งเนี่ย ที่จะเป็นแพทย์ที่จะเซ็น นะครับในการรับรองอาการ ก็คงหาคนกล้ากันจนได้ละในทางปฏิบัติคิดว่าคงจะมี
ครับ
แต่ความน่าเชื่อถือ นั้น ถ้ามันเป็นความจริงเนี่ย ต้องกล้าให้พิสูจน์ทุกขั้นตอน คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับ การตั้งท่าให้เกิดความสงสัยนั้น จะเป็นผลเสีย กับ อดีตนายกทักษิณเอง
ครับ
ความเป็นจริงคณะกรรมาธิการที่ประกาศนะครับว่าจะไปตรวจโรงพยาบาลตำรวจ ในวันที่ 12เนี่ยหลังปีใหม่ไปเนี่ย คือถ้าทุกอย่างเนี่ยนะครับ โรงพยาบาลตำรวจกรมราชทัณฑ์ กระทรวงยุติธรรมปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา จะต้องกวักมือเรียกเลยทำไมต้องรอวันที่12ล่ะ มาวันนี้เลยเถอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน ให้สิ้นสงสัย ปัญหาก็จบ นะครับการอ้างพรบเนี่ยนะครับสุขภาพแห่งชาติเรื่องความลับของผู้ป่วย มันต้องเป็นคนละกรณี กับเรื่องที่คนเขาไม่สงสัย เพราะเนี่ยนะครับกรณีของนายกทักษิณแม้ว่าจะเป็นคนป่วย นะครับตามคำกล่าวอ้างก็จริง แต่ท่านเป็นบุคคลสาธารณะ ต้องคำพิพากษาจำคุก10 ปีนับพร้อม1คดีเหลือ8ความจริงคือ12 ปีขาดอายุความไปคดีหนึ่ง นะครับ และก็ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือปีหนึ่ง เพราะสำนึกในการกระทำความผิดแล้วยอมรับในการกระทำความผิดจริง และเนี่ยนะครับถ้าเข้าอยู่เรือนจำเจ็บไข้ได้ป่วยมาโรงพยาบาลตำรวจ รักษาเสร็จนะครับยังไม่ดีมากก็เข้ากลับโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เป็นปกติ ก็เข้าเรือนจำพิเศษ ถ้าประชาชนเห็นภาพอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่มีใครที่จะไปทักท้วงใดๆกับนายกทักษิณเลย
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่า เขาไม่ได้เห็นภาพนี้ ยิ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีที่ไม่เกี่ยว รัฐมนตรียุติธรรมหลังจากนี้ต้องรู้แล้ว แม้ว่าอ้างจะต้องเป็นความเห็นแพทย์ผมก็ว่าท้ายสุดคงจะมีแพทย์ นะครับที่จะต้องกล้าที่จะเซ็นแต่ว่า ความน่าเชื่อได้หรือเปล่า ยิ่งว่ากล้องใช้ไม่ได้นี่ผมไม่ได้ฟังที่เขาแถลงเป็นทางการทีนะแต่ว่าวันนี้คุณวัชระไปทองไปออกรายการเขาบอกว่า
ครับ
นายแพทย์สามารถ นะครับม่วงสิริยืนยันว่ากล้องเสียหมดทั้งโรงพยาบาล นั่นโรงพยาบาลตำรวจรพสตเนี่ย โรงพยาบาลท้องถิ่นเนี่ยนะครับหรือที่ทำการหน่วยงานท้องถิ่นต่างจังหวัดเล็กๆกล้องทีวีวงจรปิดที่ไหนมีปัญหาบ้าง วันนี้กล้องเป็นเรื่องใหญ่ และสถานที่ควบคุมบุคคลสำคัญ นะครับเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีจะไม่มีกล้องได้ยังไง สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย การจะให้เรื่องนี้จบได้ คนไทยไม่มีใครใจไม้ไส้ระกำนะ ถ้าป่วยจริงเนี่ยนะครับ จะอยู่กันนะครับกี่วันไม่มีใครขัดข้อง
ครับ
แต่ว่าต้องได้รับการพิสูจน์ ป่วยมันมีอะไรน่าอับอาย ป่วยมันมีอะไรเป็นความลับ ไอ้ความลับเนี่ยนะครับที่ไม่บอกกับใครแล้วเขาสงสัยนะ ถามว่าเป็นผลเสียกับใคร เพราะว่าภาพที่เข็นเตียงออกมานั้นถ้าเป็นความลับปัจนี้ก็ต้องดำเนินคดีแล้ว
ครับ
แต่ว่าเห็นว่ามันได้ประโยชน์ในบางช่วงบางเวลา
อืม
เราเองก็พยายามจะอธิบายเห็นว่า เรื่องนี้มันจะจบลงง่ายๆเลย พิสูจน์ นะครับ แพทย์ในสภาก็มี นะครับรวมตั้งผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เป็นที่ยอมรับของประชาชนในสังคมนี้ ก็ไปตรวจ นะครับข้อเท็จจริงต่างๆในเรือนจำพิเศษในวันนั้น ก็ต้อง ไปตรวจเนี่ยนะครับก็มีภาพบันทึกทั้งหมด ก็มีการยอมรับในคณะกรรมาธิการว่ามีกล้องบันทึกนะ ในส่วนของเรือนจำ
ครับ
ทางกรรมาธิการก็ขอไปแต่ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดจะได้หรือไม่
อืม
แต่ผมเชื่อขนมกินได้ว่าไม่ได้
อืม
แต่ว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยพอได้ยินว่ากล้องเสียเนี่ยเห็นไหม ทำอะไร บังเอิญไปไหมหน่วยงานระดับ นะครับอยู่ที่ราชประสงค์ นะครับกลางใจเมือง กล้องทีวีวงจรปิดเสีย
อืมนั่นสิครับ
ฟังขึ้นไหมนะ บรรดากองเชียร์ทั้งหลายเนี่ยผมก็รู้นะครับ เราเห็นกันมาทั้งนั้นรู้จักกันมาทั้งนั้น
ครับ
แค่ทำความจริงให้ปรากฏ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่สู้ให้กับนายกทักษิณ ไปติดคุกติดตารางเนี่ยครับเรื่องของท่านเนี่ย เราแสวงหาความจริง เราสู้เรื่องสองมาตรฐาน เรื่องความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในชาติบ้านเมือง จนกระทั่งคนนี่เต็มกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ครับ
มีคนต้องบาดเจ็บล้มตาย นะครับครอบครัวพินาศย่อยยับ บาดเจ็บสูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วน เพราะไม่ต้องการให้สองมาตรฐาน เกิดขึ้น
ครับ
สองมาตรฐานนี่เป็นหัวใจใหญ่ ทำให้ประชาชนออกมาเห็นด้วย ออกมาต่อสู้
อืม
นะครับแล้ววันนี้เป็นยังไง มันก็กลายเป็นกฎหมายเหมือนกับคำว่ากฎหมายปิดปาก มันพูดอะไรกันได้ไหมนะ เพราะเนี่ยนะครับ หลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ยนะครับ แนวทางมันต้องเหนือกว่าตัวบุคคล ตัวบุคคลเนี่ยนะครับถ้ากระทำ นะครับและเข้าข่ายคุณสมบัติ ลักษณะสองมาตรฐาน เราจะยอมรับกันได้ ก็กับคนอื่นเรายอมรับไม่ได้ แล้วเนี่ยนะครับเกิดกรณีคนนะครับที่ตัวเรา ยอมรับเนี่ยแต่ว่าเข้าข่ายสองมาตรฐาน ถามว่าเรายังมีหลักการอยู่หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น ผมเนี่ยให้คำแนะนำได้ว่า ถ้ามองเนี่ยนะครับ มองอย่างมีสติ มองแบบความโกรธไม่มีปัญหาหรอก
ครับ
นะครับก็โกรธมาก็โกรธไป
อืม
นะครับแต่ผมไม่ได้มีความรู้สึกใดๆเป็นการส่วนตัว แต่ว่าชนวนเนี่ย มันไม่ได้จบลงแค่นี้ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับคนไทยมันเห็นว่ามันมากไป นะครับไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเนี่ย ใช้โอกาสเปลืองได้รับโอกาสแล้วทั้งที่สำนึกยอมรับการกระทำแล้วแต่ว่าพฤติกรรม ไม่ยอมเข้าไปนะครับเข้าไปในเรือนจำตามอย่างที่ควรจะเป็น ถ้ามันลุกคือในรัฐบาลก็เอาไม่อยู่นะผมจะบอกให้
ครับ
และสุดท้ายปลายทางเนี่ย ผมไม่อยากจะจบแบบ22 พฤษภาคม 57อีก เพราะเนี่ยนะครับตอนที่ทำสุดซอยกัน ก็ไม่มีใครนึกกันในเวลานั้นว่าจะจบลงอย่างนั้นนะ
ครับ
ทุกคนต่างก็คิดถึงความสำเร็จ พอมีเรื่องหมดปัญญาหมด นะครับต้องมาตามคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับไปสู้นะ
อืมครับ
แต่ไอ้พวกเห็นด้วยเนี่ยครับไม่รู้หดหัวหายไปไหนหมด
อืม
นี่คือข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้น
อืม
ทีนี้พอเข้าถึงสถานการณ์นี้เนี่ยนะครับ ผมจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เวลากรรมาธิการตำรวจนี่นะครับเรียกหมอใหญ่จะไม่ไป
ครับ
อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็จะไม่ไปอ้างมีภารกิจเอาเถอะท่านอ้างไป
อืม
แต่อย่างที่ผมบอกไงว่า ใครก็ตามมาชี้แจงเนี่ย ถ้ามันเป็นความจริงเนี่ยชั่วชะชั่วชะชั่วชะ
ครับ
นะครับถามมาต่อไป พิสูจน์เลยท้าเลย ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันดีกับทุกฝ่ายกันเสียด้วยซ้ำแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นนะครับ ผมเองก็เห็นว่า หลังปีใหม่ไป เรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
อืม
ผมรู้ว่าเขา นะครับให้วิเคราะห์ลังเลว่าจะใช้ช่องทางตามระเบียบ นะครับการเปลี่ยนบ้านเป็นเรือนจำเนี่ย ซึ่งถ้ากล้าคงจะกล้ากันนานแล้วแต่ว่าอยู่ระหว่างการตัดสินใจ
ครับ
สองก็คือการต้องอยู่โรงพยาบาลต่อ ซึ่งก็มองเห็นว่า จะเบากว่าการไปอยู่บ้าน
อืม
นะครับพอไปอยู่บ้านเนี่ยนะครับอีกหลากหลายคือวันนี้นะครับเรื่องราวไปถึงองค์กรอิสระบ้างเนี่ยนะครับไปตามจุดต่างๆมากมาย อย่างไรมันก็ต้องไปติดกันสักที่หนึ่งแหละ
ครับ
นะครับที่จะต้องพิสูจน์ความเป็นจริงกัน แต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้ากล้าจะใช้ระเบียบนี้ ก็เอาเลย
อืม
หรือจะใช้ช่องทางอื่นนะครับอภัยโทษทั่วไปก็ปีนี้ก็บอแบแล้วไม่มี
ครับ
นะครับ การพักโทษก็ยังไม่เข้าคุณสมบัติ ก็เหลือประตูนี้ประตูเดียว ปัญหาก็คือว่า ใครจะเป็นคนกล้า และบรรดาข้าราชการเนี่ย เขาต้องรู้ในคุกเป็นอดีตข้าราชการเท่าไหร่ ทั้งข้าราชการปกติข้าราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจ นะครับ ทั้งที่ในกองทัพทั้งตำรวจทั้งทหารเยอะแยะกันไปหมดอะ
ครับ
ในเรือนจำกันไม่หวาดไม่ไหว ข้าราชการประจำตั้งแต่ปลัดกระทรวงอธิบดีก็ เต็มกันไปหมด
อืม
รองนายกรัฐมนตรีนับกันไม่ถ้วน
ครับ
เพราะฉะนั้น เมื่อมีเดิมพันหนึ่งมันก็ต้องมีแลกคุกแลกตารางกัน
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกว่า วิธีที่จะช่วยทุกฝ่ายได้ คือความจริง
อืม
และเองนะครับความจริงที่จะง่ายกว่านั้น คือการเดินหน้าเข้าไปรับโทษอย่างที่พึงจะเป็น ตามหลักของกฎหมาย ตามหลักกระบวนการยุติธรรม ตามหลักที่ควรจะมีมาตรฐานเดียว แต่วันนี้นั้นเนี่ยนะครับถ้ายังใช้วิธีนี้กันอยู่ ก็ดูกันที่ว่าใครจะถือของร้อนได้นานกว่ากัน
ครับ
การจะใช้ช่องทางตามกฎหมายอะไรเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะท้ายที่สุดก็ไปเปิดประตูผมแนะนำให้นะ ให้กับการไปรื้อค้นหลักฐาน ตั้งแต่ภาพทีวีวงจรปิดส่วนต่างๆนะครับภาวะแวดล้อมทีนี้เนี่ยครับมันไม่ง่ายเหมือนเดิม คือกระบวนการใดๆก็ตามนั้นเนี่ยนะครับที่มันมีหลักฐานอันเป็นข้อสงสัย คนที่ตกเป็นจำเลยนั้น สามารถที่จะไปคัดไปค้นไปขอและให้ศาลออกหมาย
ครับ
นะครับและความจริงก็จะขยายเข้าไปเรื่อยๆและไอ้ความจริงที่ขยายมันจะนำพาเนี่ยนะครับจะล้มระเนระนาดกันไปหมด
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็วาดหวังกันว่า ในช่วง นะครับก่อนปีใหม่เนี้ยนะครับตอนแรกก็ได้ยินข่าวมาอีกอย่างแต่ผมดูอาการแล้วเนี่ยความลังเลก็บังเกิดถ้าไม่ลังเลเนี่ยป่านนี้ก็ไปแล้วแหละ นะครับเพราะว่าก็ระเบียบก็ออกมาวันที่6 ธันวา รองนายกสมศักดิ์ก็บอกคุณสมบัติเข้าทุกข้อ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ เมื่อเข้าแล้วก็ช้าอยู่ใหญ่และไม่ได้เป็นเรื่องที่ทาง นักโทษ นะครับจะต้องเป็นผู้ร้อง นะครับคณะกรรมการชุดนี้ที่มีรองอธิบดีเป็นประธานนั้นจะเป็นผู้พิจารณาให้ ก็ทุกอย่างก็เปิดประตูไว้อย่างนั้น เพียงแต่ว่าคุณจะกล้าใช้จริงอะ เพราะฉะนั้นผมทายท้าเลยว่า ถ้าจะเลือกเส้นทางนี้ก็วัดกัน
ครับ
นะครับไม่ได้คิดอ่านว่า จะขู่เรื่องการชุมนุม ไม่คิด แต่ผมจะดูอีกครั้งว่า คนไทยที่รักความยุติธรรมทั้งหลาย มีความชิงชังต่อคำว่าสองมาตรฐาน ชิงชังกับความว่าอภิสิทธิชน นะครับ กับการไม่เคารพ กระบวนการยุติธรรมทั้งที่ยอมรับความผิดแล้วสำนึกความผิดแล้วนั้น คนไทยจะใช้ความอดทนขนาดไหน